สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลองกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับนี่ก็คือมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับทุกคนพี่กิตเพิ่งได้มาเป็นของ ประเทศมาเลเซียนะครับทุกคน ชื่อของเขาก็คือ Ghost Pepper Spice Chicken นะครับ เขาบอกว่าระดับความเผ็ดนี่อยู่ที่ล้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับทุกคนว่าจะเผ็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่าไปลองกินกันเลยครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ป๊าบ เขาก็จะมี ช้อนส้อมให้เรานะครับทุกคน แล้วก็จะมีเครื่องปรุง แล้วก็เส้นเป็นสีดำครับทุกคน เดี๋ยวพี่กิตจะลองเทน้ำใส่เลยนะครับว่า จะอร่อยและก็เผ็ดที่สุดในโลกสมคำล่ำลือหรือเปล่า เดี๋ยวพี่กิตจะเทน้ำร้อนใส่นะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวรอประมาณ3นาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดออก ตอนนี้ก็ครบ3นาทีแล้วนะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่าข้าง
4 นาที
ถ้วยเขาจะเขียนว่า4นาทีนะครับ
ข้างหน้าถ้วย <laughs> ฝาถ้วยไม่ใช่ข้าง
แต่พี่คิดว่า แค่นี้เส้นเราก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าพี่กิตใช้น้ำค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับเดี๋ยวเราไปเทน้ำออกแล้วก็มาชิมกันเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่กิตก็เทน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับทุกคน เครื่องปรุงก็เป็นสีดำนะครับทุกคน เทเครื่องปรุงใส่เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวมาลองดูกันสิ ขายกันถ้วยละ89 บาท ค่าบวกค่าส่งเป็นร้อยกว่าบาทเนี่ย
สนับสนุนโดย
มีดีอะไรอันนี้สนับสนุนโดยเพื่อนผมนะครับ มันขายให้ถูกๆ <laughs> เอาละครับทุกคนเริ่ม
เขาให้ชิมเล็กน้อยก่อน คำแรกก็เผ็ดแล้วเหรอ
โอ้โหทุกคน
<laughs>
เผ็ดจริงๆครับคือแบบ พี่กิตบอกเลยถ้าหิวข้าวมากินนี่ไม่แนะนำเลยครับกินไม่ได้ทุกคน
ถ้าท้องว่าง
ท้องว่างมันกินไม่ได้ทุกคนคือแบบ มันเผ็ดมากครับ
คำแรกก็เผ็ดเลยเหรอ
ใช่อะ คือสมคำล่ำลือบอกตรง
รสชาติเป็นไงเหมือนมาม่าบ้านเราไหม
เส้นจะหนาๆนุ่มๆ
ซอสมันล่ะ
ซอสจะ เหมือนเรากินพริกเผาอะซอสออกไปทางพริกเผาแล้วก็เผ็ด โอ้โห
ดูปาก
มันเผ็ดแบบแสบซีดแบบเผ็ดแบบ ยังไงบอกไม่ถูกเผ็ดแบบแสบๆอ่ะ คือแบบ เหมือนเรากินส้มตำเลยทุกคนกินส้มตำแบบรสจัดๆเลยนะลองดม
แล้วอร่อยไหม
อร่อยไหมเต็ม10ให้ อร่อยดีไหม ให้สัก5เนาะ โอ้โหทุกคนดู เป็นใช่ไหม ชิมคำหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเป็นไงบ้าง
เผ็ด
เผ็ดแล้วยังไง
มันจะเผ็ดทั่วปากทั่วคอเผ็ดมาก
คือเผ็ดมากนะครับ ดูข้างครับ เขาจะเขียนไว้ว่าเตือนแล้วนะ เผ็ดมาก เนี่ยครับ ดูครับทุกคน ใครที่กินเผ็ดไม่ได้ไม่แนะนำเลยครับบอกตรง ดูปากไม่ผิด
ท้อง ท้องว่างก็ไม่แนะนำ
ใช่ แสบไส้แสบลำไส้เลยทุกคนบอกตรง
<laughs>
ดูปาก โอ้โห หมดครับทุกคน เดี๋ยวขอกินนม แก้เผ็ดนิดนึงไม่ไหว เอาละครับทุกคนสรุปก็คือ เผ็ดสมคำล่ำลือของเขาจริงๆครับ โกดนี่โอ้โห หลอกได้หัวโกนมากครับทุกคนเผ็ดมาก สมคำล่ำลือ เอาละครับพี่กิตก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไม่ไหวแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ